สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพัฒนาแหล่งน้ำ บาดาลกันแล้วนะ หลังจากที่ ห่างหายไปหลายเดือนนะครับ ก็ให้ทาง ทีมงาน ที่อยู่ที่นี่นะครับ เท่าที่ได้เตรียมสถานที่เตรียมพื้นที่ไว้หมดแล้ว นะครับ ที่เราจะมาปรับปรุงระบบน้ำดิบกันก่อนที่เราจะนำไปใช้นะครับ เนี่ยเตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมหมดแล้ว นะครับ เรา ได้มาพัฒนากันนะให้เห็นว่าแหล่งน้ำ บาดาลเนี่ยเราจะต้องมีการปรับปรุงสภาพน้ำนะครับ มีหอต่างๆหอกระจายน้ำนะครับมีการออกซิไดซ์นะ ตรงบริเวณพื้นที่ตรงนี้จากเดิมที่มารอบที่แล้วนะครับแล้วก็เป็น ในเรื่องของ ดินแดงหมดนะครับแล้วก็ปรับพัฒนา นะให้ดูรอบบริเวณของโรงงานนิดนึงก่อนนะครับ ว่าของเดิมเนี่ยกลับมารอบนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับเราพยายามจะเคลียร์พื้นที่เนื่องจากเป็นพื้นที่นี่ประมาณสัก ก็น่าจะประมาณสักสี่ไร่ แล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนแก้ไขปรับปรุงระบบให้ดีขึ้นนะครับ ด้านหลังนี้เป็นระบบสต็อกน้ำดิบหลังจากที่เราปรุงมาแล้ว นะครับเราก็จะมาดูว่าเราจะ ได้ตรงหรือจะนำไปใช้ยังไงก็ต้องมาออกแบบนะครับ เห็นไหม เพราะพวกนี้ต้องดีไซน์ทั้งหมดนะครับต้องดีไซน์ ว่าเราควรจะเริ่มจากอะไรทำยังไงให้มัน ถูกต้องตามหลัก เพื่อให้คุณภาพดีที่สุดนะ ให้เห็นกันในพื้นที่ของโรงงาน เนี่ยเราก็มีการเดิน ระบบมารอบอาคารนะครับ พวกนี้เป็น supply หลักของโรงงาน นะเนี่ยก็ค่อยๆปรับปรุงกันไป นะครับ ต้องมีอะไรทำอีกหลายอย่างนะ งานบางทีก็ต้องคิดเยอะ นะครับ โอเคเดี๋ยวมาติดตามกันตอนต่อไปเลยนะครับต้องสองตัวเลยมันต่อกัน ค่อยๆขยับมาตัว ไม่เป็นไรหรอกน้ำมันไหลมาจากข้างบนครับ เดี๋ยวก็หมด ตัดเลยตัดเลยน้ำไหลเป็นเรื่องปกติ เพราะน้ำมันอยู่ข้างบนแล้วเราไม่ได้เปิดปั๊ม ไม่น้ำมันแค่หมดท่อเท่านั้นเอง มันอยู่ในท่อไง ทาในในสามทางด้วย อ่าทาในนั้นด้วย ทาเยอะๆนะเดี๋ยวมันรั่วแล้วก็จะเหนื่อย เอามือลูบๆลงไปครับ เดี๋ยว เห็นไหมครับว่าการที่จะปรับปรุงคุณภาพน้ำดิบให้ดีเนี่ย ไม่ได้เริ่มต้นจากมาแก้ไขนะครับ จริงๆเราควรต้องเริ่มต้นจากการหาแหล่งน้ำที่ดีนะครับ มาเช็คคุณภาพน้ำดูก่อนว่าปริมาณและคุณภาพน้ำดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ